ตำกระท้อนของเราค่ะ
อืม
วันนี้นะคะ อร่อยเด็ดเหมือนเดิมค่ะ เพิ่มเติมคือต้องกินหลายจาน <laughs> เหมือนเดิมค่ะ เพียงแค่คุณสตาร์ทรถคุณก็ได้กินตำกระท้อนแล้วค่ะ วันนี้เสนอ ตำกระท้อนค่ะ หรือบ้านเราเรียกว่าตำมะตองเจ้า นี่ค่ะ
จ้า
อือหืออือหือ
ขอบเนี้ยขอบเส้นขอบ
นี่เจ้า
เคยเห็นไหมที่เป็นมันจะไม้บรรทัดอ่ะ
ตำกระท้อนนะคะ หรือว่าตำมะต้องค่ะ
ใส่น้ำปู
เขา
ตำกระท้อนใส่น้ำปูค่ะ
ใช่แต่ดอกเบี้ยลอยตัวมันไม่ work นะ
น่ากินมาก เชฟย่าไดพองเจ้านี่
มีอะไรก็ใส่ไปค่ะเหมือนเดิม
โอ้ เหมือนเดิมอ่ะ มีอะไรก็ใส่ใส่ไปนะคะ เชฟบอกอ่ะต่อค่ะเชฟอ่ะรอฟัง
ครกที่สองอร่อยกว่าครกแรกค่ะ
ครกที่สองอร่อยกว่าครกแรก เพราะอะไรคะ มีวิธีเคล็ดลับในการทำเพราะว่าอ่ะอย่างเราอย่างเงี้ย
อืม
เราเป็นคนไม่กินตำกระท้อน
อืม
อ่ะครั้งนี้บอกเลยว่าเป็นครั้งแรกที่กินตำกระท้อน แต่ว่าพอกินแล้วอะโหอร่อย เด็ดอย่างนี้เลยค่ะ จนแบบเพื่อนๆต้องมากินอ่ะ
อืม
ที่อื่นมันจะออกแบบ กระท้อนมันจะออกฝาดๆมันจะไม่ค่อยอร่อย
อืม
แต่ที่เนี้ยกระท้อนมันไม่ฝาด แล้วก็ตำใส่กับน้ำปูค่ะ
อืม
นั่นก็
หอมแดง
น้ำปูหอมแดง
อือหือน้ำปูหอมแดงนอกนั้นก็เป็นเครื่องส้มตำปกติอ่ะ
อ๋อ นอกนั้นก็เป็นเครื่องส้มตำปกติ ตำกระท้อนใส่น้ำปูค่ะ มีถั่ว มีปู มีมะเขือเทศ มีพริก แปด
อืมมะเขือ ถั่ว
ถั่วนะ
พริกกระเทียมหอมแดง อืม
มา ความน่ากินของตำกระท้อนนะคะ ไปละ ไปกินก่อนละ อร่อยมากอะ
เหมือนเดิมค่ะ เพียงแค่คุณสตาร์ทรถคุณก็ได้กินตำกระท้อนแล้วค่ะ